ข้าพเจ้าขออาราธนา อัญเชิญพลังบารมี ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพรหมเทพเทวา ทุกๆพระองค์ และข้าพเจ้าขอน้อมนำบารมี พระมหาโพธิสัตว์ ในครั้งเสวยพระชาติ เป็นพญานกยูงทอง ผู้บำเพ็ญบารมี สาธยายมนต์โมรปริตรนี้ ด้วยอานิสงส์แห่งการสวดพระคาถาโมรปริตรนี้ จงมาเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ให้คลาดแคล้ว ปลอดภัยจากสรรพอุปสรรค อาเพศเหตุร้าย อาถรรพ์คุณไสย ภัยพิบัติอันตราย ภัยสงคราม ภัยธรรมชาติ ทั้งหมดทั้งปวง และป้องกันภัยจากผู้คนที่คิดร้าย คิดทำลายยุแยง ใส่ร้ายป้ายสี พร้อมทั้งมีจิตหยั่งรู้ที่ท่วงทัน ไม่หลงเชื่อ ผู้คนที่คิดไม่ดี คิดล่อลวง กลลวง ฉ้อโกง เอาเปรียบ ขอให้อานุภาพแห่งพระคาถาโมรปริตรนี้ บันดาลให้ข้าพเจ้า มีเมตตามหานิยม มีสง่าราศี เดชะอำนาจบารมี โชคดีมหามงคล ดังพระโพธิสัตว์ พญานกยูงทองด้วยเทอญนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุเทจยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวันนังปทเวปภาสังตยาจักขุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเวปภาโส ตังตังนามัสสามิหเรสวรรณังปะทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเทจยันจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปะทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปะทเวปภาสังตยาจักขุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปะทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปะทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเทจยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปะทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปะทเวปภาสังตยาจักขุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปะทเวปภาโส ตังตังนามัสสามิหเรสวรรณังปะทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเทจยันจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปะทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปะทเวปภาสังตยาจักขุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปะทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปะทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเทจยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปะทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปะทเวปภาสังตยาจักขุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปะทเวปภาโส ตังตังนามัสสามิหเรสวันนังปะทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปเรตังกตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเทจยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวันนังปทเวปภาสังตยาจักขุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปเรตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวันนังปทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปเรตังกตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเทจยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวันนังปทเวปภาสังตยาจักขุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปเรตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเวปภาโส ตังตังนามัสสามิหเรสวรรณังปะทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปเรตังกตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเทจยันจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังตยาจักขุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปเรตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปเรตังกตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อุเทจยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังตยาจักขุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปเรตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปทเวปภาโส ตังตังนามัสสามิหเรสวันนังปะทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกตวาโมโรวาสมกัปปยิติ